ปกติเนี่ยมีนอกจากการทำงาน การไปเที่ยวมีวิธีสร้างความสุขให้กับตัวเองยังไงบ้างครับ
สร้างความสุขให้กับตัวเองฮะไม่มีอะไรมากเลยฮะทำสิ่งที่คุณชอบแค่นั้นเอง เราจริงๆวันหนึ่งเราควรแบ่งเวลาให้กับตัวเองนะทำสิ่งที่เราอยากจะทำ
ครับ
ใช่แต่ละคนก็จะมีความแบบอยากทำต่างกันใช่ไหมฮะก็แบบแบ่งเวลาไปทำบ้างนะฮะแบ่งเวลาให้กับใช้ชีวิตให้มีความสุขอะเพราะว่าทุกวันนี้คนเราชอบแบบลืมใช้แบบ ความสุขอะบางทีก็ทำงานลืมบ้างลืมสติบ้างทำงานอย่างเดียวเงี้ยลืมแบบใช้อะไรที่มันเป็นความสุขกับตัวเองเงี้ยซึ่งอันนั้นผมว่ามันสำคัญมากเลยนะมันเป็น เขาเรียกว่ามันเป็นแรงบันดาลใจหนึ่งในตัวเองมันคือ passion ในตัวเองที่ทำให้เรามีความสุขเราก็จะมี วิธีการแบบทำงานแบบมั่นใจมากขึ้นอะไรเงี้ยมีความสุขมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยประมาณนั้น
ถามถึงนิยามของความสุขของแต่ละคนเริ่มจากข้าวตังก่อนแล้วกันครับ
ครับ ความสุขเหรอครับความสุขของข้าวตังน่าจะ คือการที่เราได้ อยู่กับสิ่งที่เรารัก เช่นคนรักหรือว่าสิ่งที่เราชอบทำสิ่งที่เราทำแล้ว เรารู้สึก เขาเรียกว่าอะไรเหมือน หลงไปกับมันอะไรอย่างเงี้ยถ้าเรา ได้ทำหรือว่าได้อยู่ด้วยเนี่ยเรารู้สึกว่าเรา happy ละมีความสุขแล้ว ครับ
ของป๊อตจะเป็น ของกินเป็นเรื่องของกินกาแฟ แล้วก็ จริงๆ มันไม่ค่อยมีความสุขตลอดเวลาอยู่แล้วอะเรียกว่าอะไรแบบ เป็นคนค่อนข้างแบบ
มีความสุขกับสิ่ง
ทุกอย่างไม่ค่อยจะแบบไม่ค่อยเป็นคนคิดบวกตลอดเวลาเป็นคนที่แบบสนุกกับทุกอย่างเป็นคนที่
เรา
ทำอะไรกับแบบทำแบบด้วยความสุขตลอดอะแล้วก็ยิ่งตอนนี้แบบมีแฟนคลับด้วยมีทุกอย่างมันก็เลยแบบมีแบบเขาเรียกว่าอะไรนะ
เติมเต็ม
เหมือนเป็นกำลังใจแรงหนึ่งที่แบบพอเราเจอทุกครั้งเราแบบเติมพลังให้เราตลอดเวลาใช่เป็นความสุขอีกอย่างหนึ่งของเราด้วยครับ
ครับ เติมพลังใช่ใช่
ความสุขของมิกในตอนนี้จะเป็นการทำงานครับผม การทำงานมันแบบมันได้เจอคนเยอะอะแล้วมิกชอบที่จะคุยกับคนอื่นอย่างเงี้ยแล้วก็ มันเหมือนแบบ ทำให้เราได้เจออะไรใหม่ๆตลอดเวลาการทำงานสำหรับมิกตอนนี้ถือว่าเป็นความสุขของมิกครับ
ครับ
เหมือนกันครับ ความสุขของผมคือการทำงานในตอนนี้ครับมันเป็นการเรียนรู้ไปด้วยแล้วก็การทำงานไปด้วยในระหว่าง โปรเจกต์หนึ่งโปรเจกต์หนึ่งเนี่ยเราก็ถูกไปเรียนอะไรเงี้ยผ่มว่านี่แหละมันสำคัญมากในระหว่างทางมันต้องเจออะไรบ้าง
ใช
มันมีความสุขที่จะเรียนรู้อะครับผม
อยากถามว่าช่วงที่ผ่านมาเนี่ยคือจะกำเนิดเชฟหน้าใหม่เยอะเลย
ใช่
ก็ใช่หน้าใหม่
คือทุกคนทำอาหารขายกันเยอะมาก
แล้วก็เกิดดาวติ๊กเกิดดาว TikTok หรือเปล่า
ใช่กับดาว TikTok
ของเรานี่เรียกว่าเป็นเชฟได้ไหม
อาจจะ ลองทำอาหาร
ได้ลองทำอาหารใหม่
ได้ฝึกทำอาหารแล้วก็แบบไปอยู่ด้วยกันแล้วก็
อืม อ่าอืม
รอบแรกอร่อยครับผม
แล้วรอบที่สอง
รอบสองเค็มๆเออรอบแรกอร่อยกว่า
ๆรอบแรกอร่อยกว่า
อืม
แล้วก็เค็มๆแต่มีผัดไทยอะทำอร่อย
ผัดไทยอร่อย
ใช่ผัดไทยทำแล้วออกมาเป็นผัดไทยครับผม
อืม
ไอ้รอบสองกะเพราไม่ค่อยเป็นกะเพรา
มันเหมือนเค็มๆน้ำเยอะไปอะไร
เออมันเหมือน เค็มๆแล้วก็อาจได้ออกกำลังกายอยู่บ้านครับผมแล้วก็เล่นเกมด้วยกันบ่อยเล่นเกมด้วยกันบ่อยแล้วก็อาจจะมีแบบคือเหมือน
เล่นเกม
งานตอนนี้ครับมันถูกเปลี่ยนจากการไปอีเวนต์ตามห้างต่างๆ
ครับ
มาเป็นรูปแบบไลฟ์แทน
อ๋อ
ซึ่งเราอาจจะต้องแบบไปทาไปสตูดิโอหรือว่าสามารถไลฟ์อยู่บ้านได้
ครับ
แบบค่อนข้างจะ happy แหละเวลาอยู่บ้าน
ครับ
ใช่
เหมือนการอยู่บ้านคือได้พักแล้ว
อืมอืม
แล้วก็ ก็ได้พักแล้ว
ทั้งสองคนมีวิธีบริหารจัดการความสุขตัวเองยังไงบ้างในแต่ละวันอะไรอย่างเงี้ยฮะ
บริหารจัดการ
ใช่
คือ ต้องบอกว่าผมก็ ไม่ได้บริหารอะไรขนาดนั้นความสุขคือเรา ผมเป็นคนคิดว่าเราแบบ คือมันเป็นชีวิตแต่มันมีทั้งทุกข์มีทั้งสุขคือเรา
ครับ
บางวันมันไม่สามารถสุขได้ อย่างที่เรา control ไว้มันก็ได้มัน ชีวิตมันเหมือนน่าจะเป็นลูกตุ้มอะไรเงี้ย ผมว่ากลางๆมันดีที่สุดถึงเราสุขมากไปสักวันมันก็จะแกว่งมาเป็นทุกข์อยู่ดีก็คือถ้าเกิดมีความสุขก็คือ เข้าใจชีวิตดีกว่าว่ามันก็มีเรื่องที่มัน ไม่เป็นดั่งใจบ้างหรือว่าอะไรเงี้ยก็
ครับ
มอง ข้อดีของความทุกข์แล้วก็ มองว่าความสุขมันก็เป็นกำไรแค่นั้น
อืมน้องยินนะฮะ
ไม่ผมก็ไม่ได้คิดอะไรเหมือนกันนะไม่ได้คิดว่า ทำยังไงให้มีความสุขแต่ละวันถ้างั้นเราเป็นทำตามเป้าที่เราวางไว้ได้ในแต่ละวันดีกว่าเช่นสมมติ วันพรุ่งนี้ผม plan ที่จะแบบ ออกกำลังกายตอนนี้จะไปที่นี่ไปที่นี่แล้วไปครบตามที่เราวางอ่ะ ก็โอเคมากๆเลยแต่ถ้าสมมติว่าจะไปที่นี่ปุ๊บอยู่ๆมีอะไรด่วนเข้ามาขัดแบบอ่ะ
อืม
อาจจะเซ็ง แค่แต่แค่วันวันหนึ่งได้กินอะไรอร่อยผมก็โอเคแล้ว
อ่า
อืม